เรามาขึ้นแถวที่สิบเอ็ดกันเลยนะจ๊ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่สี่พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในหลัก ที่สองหลักที่สาม แบบนี้นะจ๊ะ ตามด้วยโซ่สองพันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในหนึ่งหลัก โซ่สองพันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในหลักนะ ตามด้วยโซ่ โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในหลักถัดไป ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ทำทุกหลักนะจ๊ะ แต่ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ตามด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก ตามด้วยโซ่สองพันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงหนึ่งหลัก โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก ตามด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มลง ลงในช่องโซ่นะ ลงทุกหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ตามด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ขั้นด้วยโซ่สองพันหัวเข็มลงที่หนึ่งหลัก ตามด้วยโซ่สอง ได้สองลาย เดี๋ยวดูลายที่สาม ผู้ถักจะทำให้ดูสามลายนะ หนึ่ง สอง สาม โซ่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก หลักที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มลงที่สามหลัก หนึ่ง สอง สาม ขั้นด้วยโซ่สอง จะได้สามลายแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวทำต่อไปจน จบแถวแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูแถวถัดไปกันนะ เดี๋ยวมาทำต่อกันเลยจ้า มาถึงลายสุดท้ายของแถวที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ แถวที่สิบเอ็ด จบที่โซ่สาม เกี่ยวไปที่ ตรงโซ่สามของจุดเริ่มต้นนะ ก็จะจบแบบนี้ ต่อมาก็ขึ้นแถวที่สิบสอง แถวที่สิบสองก็ยังขึ้นต้นเหมือนเดิมนะ โซ่สี่ พันหัวเข็มลงที่หลักที่สองกับหลักที่สามแบบนี้นะ ตามด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มแล้วก็ลงที่หนึ่งหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มแล้วก็มาที่สามหลัก ตามด้วยโซ่สาม โซ่สาม ตรงในช่องนี้เลยนะ ดู แล้วก็ตามด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ลงทุกช่องนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ต่อด้วยโซ่สาม พันหัวเข็ม ลงที่สามหลัก หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง พันหัวเข็มลงที่หนึ่งหลัก ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม ต่อไปลายที่สองนะจ๊ะ ลงตรงนี้แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม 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 โซ่สาม พันหัวเข็มลงที่สามหลัก หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่หนึ่งหลัก ตามด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก หนึ่ง สอง สาม ตามด้วยโซ่ห้า เอ้ย ขอโทษค่ะ โซ่สาม โซ่สาม ลงในช่องนี้ หนึ่ง สอง สาม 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 สามลาย จะได้สามลายแบบนี้นะ เดี๋ยวถักต่อจนจบแถวเลยนะจ๊ะ แล้วก็ค่อยมาขึ้นแถวใหม่กัน ทำต่อเลยจ้า
เรามาต่อแถวที่สิบสามกันเลยนะจ๊ะ
ในส่วนของขึ้นต้นเรายังคงขึ้นต้นเท่าเดิมนะจ๊ะ ก็คือโซ่สี่เหมือนเดิม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงหลักที่สอง หลักที่สาม ตามด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงหลัก ลงที่ตัวหลัก ตามด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก สามครั้ง แบบนี้นะจ๊ะ ตามด้วยโซ่สาม โซ่ยังคงเป็นสามอยู่นะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตามด้วยโซ่สาม พันหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก โซ่สอง พันหนึ่งครั้งลงที่หลัก ตามด้วยโซ่สอง นี่จะได้หนึ่งลาย ต่อไปลายที่สองนะจ๊ะ โซ่สาม ข้ามมาตรงนี้ตรงห่วงเลย หนึ่ง สอง สาม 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 พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่ตรงสามหลัก โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่หนึ่งหลัก หนึ่ง สอง โซ่สองนะจ๊ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก ตามด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก ได้สามลายแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวถักต่อกันให้หมดแถวเลยนะจ๊ะ แล้วก็มาดูขึ้นแถวถัดไปกัน ไปกันเลยจ้าเดี๋ยวมาต่อแถวที่สิบสี่กันเลยนะจ๊ะ ต่อขึ้นโซ่สี่เหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในหลักนะ ทั้งหมดก็สามหลัก ขึ้นต้นก็จะเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งหลัก โซ่สอง เข็ม ลงในหลักถัดไปสามหลัก ต่อไปขึ้นแถวที่สิบห้าจ้ะ ขึ้นยังคงขึ้นเหมือนเดิมนะจ๊ะ โซ่สี่พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงที่ตัวหลักนะ จะได้ทั้งหมดสามหลัก โซ่สาม ตามด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่หลัก ตามด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่หลักเดิมนะจ๊ะ แบบนี้นะ แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก อาจจะขยายแบบนี้นะจ๊ะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นโซ่สี่นะจ๊ะ อันนี้ขอเป็นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม ตามด้วยโซ่สี่ พันหัวเข็มลงที่ตัวหลักนะคะ สามครั้ง <coughs> ตามด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มลงที่หลักนะจ๊ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้งลงที่หลักเดิม ตามด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มลงที่สามหลัก ตามด้วยโซ่สี่ ลงที่ตัวลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ลายจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราทำต่อกันให้จบแถวนะจ๊ะ ทำต่อกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาต่อที่แถวที่สิบหกกันเลยนะจ๊ะ ขึ้นโซ่สี่เหมือนเดิม พันหัวเข็มลงที่หลักนะจ๊ะ เพิ่มอีกสองหลัก เป็นสามแบบนี้นะจ๊ะ ตามด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มลงที่ตัวหลักนะจ๊ะ หนึ่ง นี่ ขั้นด้วยโซ่สอง ลงในช่องกลางนะจ๊ะ ขั้นด้วยโซ่สอง ลงที่ตัวหลัก ตามด้วยโซ่สาม พันหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก ตรงช่วงนี้จะขยายออกนะจ๊ะ ตรงนี้ก็โซ่สี่ เท่าเดิม หนึ่ง สอง สาม อันนี้เหลือช่องเดียว โอเค โซ่สี่ ตามด้วยโซ่สี่ พันหัวเข็มลงที่สามหลัก ตามด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มลงที่หนึ่งหลัก พันด้วยโซ่สอง ลงที่หลัก ลงที่ช่องกลางนะ พันด้วยโซ่สอง ลงที่ตัวหลัก ด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามด้วยโซ่สี่ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่หลัก ขั้นด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่ช่องกลาง โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่หลัก ตามด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก ลายที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงที่สามหลัก ตามด้วยโซ่สาม ก็จะได้สามลาย ได้ลูกสับปะรดสามลูก แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ตัวขั้นลาย
ไปต่อแถวที่ สิบเจ็ด ใน อี พี สี่ กันนะจ๊ะ